สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับจ๋านะคะ ทุกคน วันนี้จ๋าก็มามาแปลกนิดนึงนะคะจ๋าจะมาทำกาแฟนะคะ เป็นกาแฟคาราเมลมาเกียโต้นะคะจ๋าว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้จักกันนะคะ เดี๋ยวจ๋าขอเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะ ตอนที่จ๋าเพิ่งมาอเมริกาใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นจ๋าก็ยังขับรถไม่ได้นะคะจ๋าก็ นั่งรถบัสนะคะ ไปทำงานนะคะซึ่งจ๋าก็เข้างานประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ตอนเช้านะคะ แล้วก็จ๋า จะแวะที่ Starbucks นะคะ เพราะว่าร้านกาแฟ Starbucks กับร้านอาหารที่จ๋าทำก็คืออยู่ใกล้ๆกันนะคะ เดินประมาณ สามสี่ นาทีก็ถึงแล้วนะคะ และจากเวลาจ๋านั่งรถบัสเนี่ยจ๋าจะถึงที่ทำงานก่อนเวลาที่จะเริ่มงานนะคะจ๋าก็เลยแวะที่ Starbucks เกือบทุกวันนะคะ วันที่จ๋าทำงานนะคะจ๋าก็จะ สั่งกาแฟ คาราเมลมาเกียโต้นี้ทุกวันเลยนะคะ ที่จ๋าทำงานนะคะ ก็ตกประมาณแก้วละเท่าไหร่อ่ะ รวมทิปอะไรหมดแล้วก็ประมาณ ห้าหก เหรียญนะคะ ซึ่งจ๋า กินกาแฟทุกวันเลยนะคะ และจ๋าก็ชอบมากๆนะคะ ก็วันนี้นะคะจ๋าจะมา ทำกาแฟคาราเมลมาเกียโต้นะคะ เพราะว่าจ๋ามีอุปกรณ์อะไรครบหมดทุกอย่างนะคะ สามีจ๋าเขาเพิ่งซื้อเป็นเครื่องทำกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ ให้จ๋าเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ แล้วก็มีเป็นกาแฟ มีอุปกรณ์ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ มีเป็นน้ำ ไซรัปกลิ่นวานิลา คาราเมลซอสนะคะ นี่ก็เป็นแก้วกาแฟสตาร์บัคนะคะ สาซื้อมานานมากหลายปีมากทุกคน เป็นหลอด อันนี้น้องฟินเพิ่ง น้องฟินกัดนะ <laughs> น้องฟินกัดหลอดค่ะ เป็นรอยรอยกัดนะคะ แล้วก็ก็มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะจ๋าว่าเออเดี๋ยวจ๋าลองมาทำดูดีกว่านะคะ แล้วก็วิธีทำนะคะจ๋ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งช่วยประหยัดเงินด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวจ๋าจะไปเริ่มทำกาแฟคาราเมลมาเกียโต้นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าจะทำยังไงนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูของที่เราจะใช้ทำ คาราเมลมาเกียโต้กันนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำไซรัปกลิ่นวานิลานะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นคาราเมลซอสนะคะ นี่เป็นคาราเมลซอสจ๋าซื้อมาแพ็คหนึ่งนะคะ ก็มาสองขวดนะคะในหนึ่งแพ็คนะคะ คาราเมลซอสนะคะ และนี่ก็เป็นแก้ว Starbucks นะคะจ๋าซื้อไว้นานมากแล้วนะคะ แก้วนี้นะคะก็ประมาณสิบหกออนซ์นะคะ เป็นแก้วใหญ่นะคะ อันนี้เดี๋ยวจ๋าจะไว้ใส่ กาแฟนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ นี่ก็เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ ซึ่งกล่องกาแฟนี้นะคะ จ๋าซื้อเครื่องทำกาแฟที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็เขาก็มาพร้อมกับ กาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ ที่เป็นแคปซูลนะคะ มีหลายขนาดให้เลือกเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ เขาก็จะมีเป็น ที่กาแฟต่างๆนะคะ แล้วก็เหลืออยู่แค่เป็นแบบ แก้วเล็กๆเอสเปรสโซ่นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่สามแคปซูลนะคะ ก็วันนี้จะจะใช้กาแฟ double เอสเปรสโซ่นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น เอสเปรสโซ่สกูโร่นะคะ น่าจะเป็นอันนี้นะคะ เราจะจะใช้กาแฟเอสเปรสโซ่ นี่ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกาแฟคาราเมลมาเกียโต้กันนะคะ นี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะใส่ตัวน้ำไซรัปกลิ่นวานิลานะคะจ๋าจะใส่ไปประมาณสามพัมนะคะสามพัมก็ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าจ๋าจำไม่ผิดนะ จ๋าจะใส่ไป สามพัมนะคะทุกคน หนึ่ง สอง โอ้ ได้มาแล้วนะคะสามพัมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เหมือนร้าน Starbucks บางที่นะคะ เขาจะใส่เป็นตัวคาราเมลซอสแบบนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะใส่ที่บริเวณรอบๆแก้วนะคะ ด้านในนะคะจ๋าจะลองใส่ดูนะคะจ๋าเพราะว่ามันน่าจะอร่อยนะคะ ใส่แค่ รอบๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจ๋าก็จะใส่นมนะคะ ทุกคนใช้นมอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะใช้นมสด สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าจะใช้เป็น soy milk almond milk ก็ได้นะคะ ซึ่งเวลาจ๋าใส่นมสดนะคะ มันจะมีในแก้วของ Starbucks นะคะ เขาจะบอกเราไว้นะคะ ก็จะประมาณ เส้นนี้นะคะ นมนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะใส่จนถึงเส้นนี้นะคะ นมสดนะคะ โอเคนะคะ ใส่นมสดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ ใส่น้ำแข็ง โอเค ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำกาแฟนะคะ เอสเปรสโซ่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องก่อนนะคะ นี่ก็เป็นกาแฟ double เอสเปรสโซ่นะคะ ทุกคนจะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะกำลังใส่ไปนะคะ ใส่ไปนะคะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะ จะจะใส่กาแฟ เอสเปรสโซ่ไปนะคะทุกคน นี่ ไปเลย ว้าว นี่ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะราดด้วยตัวคาราเมลซอสนะคะ ที่ Starbucks เขาทำก็จะทำเป็นแบบตารางนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยวงกลมล้อมรอบนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกัน ทำแบบนี้นะคะ ที่จะเห็นนะ นี่ นี่ เสร็จแล้วทุกคน เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ ข้างล่างเห็นเป็นคาราเมลข้างล่างนิดนึงนะคะ คาราเมลซอส แล้วก็มีเป็นนมนะคะ อันนี้ก็เป็นเอสเปรสโซ่นะคะ แล้วก็มีเป็นคาราเมลซอสราดข้างบนนะคะ ว้าว น่ากินมากๆเลย นี่ทุกคน ประหยัดเงินด้วย เดี๋ยวเราจะไปลองกินนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Daddy you wanna try?
It's kind of full though.
Yeah.
Okay.
ไม่รู้มันจะล้นหรือเปล่านะทุกคน นี่ Daddy my straw look at the fin chew on it.
Mm.
Oh Daddy look I need to oh my goodness beautiful.
You're so beautiful. I don't want to mess it up.
<laughs> Come on.
<laughs> But
You like it? How taste?
yeah, it's good. It tastes like the Starbucks
Mm-hmm.
caramel at the bottom.
Mm-hmm. Yeah, I did put on the bottom too.
Yeah.
อร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะลองลองดูนะคะ Try.
Mm.
Mm. Oh yeah, that's good.
Tastes good.
Perfect.
You put vanilla too?
I did. I put like a three pump of the vanilla syrup and caramel.
Okay. And caramel.
Yeah. ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆนะคะ อร่อยมากๆเลยชอบ It's good, perfect for the summertime. อืม
Mm.
ก็จ๋าหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ
Now we wait,
ก็ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้นะคะ
hear the birds and see the sun.
ก็ ลองไปทำกันดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลัง ใจให้จ๋าด้วยนะคะ
Side by side, our fears are done.
แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Oh, the good times just begun.
ใจดีสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดี บ๊ายบาย
Um, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.